ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย น้ำมันพืชเกสร กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้ซี่โครงหมูอบหม้อดินซอสเต้าหู้ยี้ นี่เลยซี่โครงหมูจะใช้ไก่ได้ไหมคุณหรีดใช้ได้ เราขาดน้ำมันพืชเนี่ยไม่ได้เพราะน้ำมันพืชเกสรเนี่ยเราจะนำหมูนี้ไปทอดให้ตึงๆนะคะเวลาน้ำมันพืชเกสรทอดเนี่ยนะเขาบอกทอดออกมาหรือผัดอะไรออกมา มันไม่รบกวน กลิ่นอาหารใดๆเลยอ้าวเริ่มกันใส่ถุงมือกันเสียก่อน เสร็จปั๊บเรามาหั่นขิงกันมีดที่หรีดเลือกใช้นะคะเขาเรียกว่า เค อาร์ เจ็ด นิ้ว Vegetable Knife เป็นของรุ่น Kingston กรรมวิธีชุบแข็งติดลบร้อยองศา Ice Harden จะทำให้มีดเนี่ยนะคะมีความแข็งคมยาวนานจ้ะ ซอยไปเล็กๆเริ่มต้นเลยนะคะจากการเทน้ำมันพืชเกสรลงไปนี่เลยเทลงไปเรียบร้อยเปิดไฟ หอมแดง ลงไปตามด้วยกระเทียม เสร็จปั๊บนี่ซี่โครงหมูลงเลย ซอสปรุงรสลงไปเลย เสร็จปั๊บตามด้วย เหล้าจีน หมูต้องขยี้นิดนึงนะคะเพราะหมูต้องสุกค่ะซี่โครงหมูอันนี้ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่เพราะเวลาเดี๋ยวเราไปอบนะฮะก็จะอร่อยเลยเสร็จปั๊บ นำซี่โครงนี้ ลงมา ในหม้อดินของเรา เสร็จแล้วปิดฝานะจ๊ะเราจะมาทำซอสเต้าหู้ยี้ค่ะผัดออกมาทอดออกมาสีสันสวยอาหารหอมน่ารับประทานการันตีด้วยรางวัล Superior Taste Award สามปีซ้อนเปิดไฟ กระเทียม หอมแดง ตามด้วยขิงที่เมื่อสักครู่เราซอยนะจ๊ะเสร็จปั๊บ เต้าหู้ยี้นี่แหละเต้าหู้ยี้บีซะก่อนนำลงไปเลย ตามด้วยน้ำตาล เสร็จแล้วทำการ ผัดเลย มาเลยว้าวแม่เจ้า ดูดีเลยกลิ่นเต้าหู้ยี้มาแล้ว หอมฉลุยผัดกันตรงนี้ต่อให้เต้าหู้ยี้นั้น ลงไปซึมซับเข้าไปในซี่โครงหมู แล้วก็ให้ระอุสักพักหนึ่ง ผักชี ต้นหอม สุดยอดเลยนะคะ ซี่โครงหมูอบหม้อดินซอสเต้าหู้ยี้หอมมาก อื้อหือเดือดพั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 ดแบบนี้เลย รับประกันความอร่อย
Happy Life กับคุณหรีด